เฮ้ย คุณ เป็นอะไรมากไหมครับ ไปหาหมอไหม
ขอโทษนะคะ พอดีฉันหน้ามืดอะค่ะ
ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจอะ
ไอ้ทุเรศ แกจับก้นฉัน แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอีกเหรอ
นี่คุณ มันน่าเกลียดไปไหมเนี่ย ไปจับก้นผู้หญิงที่ไม่รู้จักแบบเนี้ย มันไม่แมนเลยนะคุณ
ก็ผมไม่ได้ตั้งใจ ก็ขอโทษแล้วไง จะเอาอะไรอีก งั้นผมให้คุณตบก้นผมคืน จะได้หายกันไง เอาดิ เอาดิ เอาดิ
ไอ้ทุเรศ ใครจะไปอยากจับก้นแก จะไปไหนก็ไปเลยนะ
โอเค งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ คนสวย
คุณ คุณเป็นอะไรมากไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันขอตัวก่อนค่ะ
อะไรวะ เฮ้ย โทรศัพท์
พี่คอม พี่คอม เมื่อกี้พี่เจ็บไหมอะ ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไร เจ็บแต่ก็คุ้ม โทรศัพท์เครื่องนี้น่าจะขายได้หลายหมื่นอยู่อะ
ดีเลย ทีนี้ฉันก็มีเงินไปช้อปปิ้งกันสักที กระเป๋าใบนี้มันเก่าแล้วอะ ฉันอยากได้ใบใหม่อะ
งั้นเดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปขายกัน แล้วพี่จะพาไปซื้อกระเป๋าใบใหม่นะจ๊ะ
โอเคค่ะ
ไปกันเถอะ เอากระเป๋าอะไรดีจ๊ะ หลุยส์วิตตอง กุชชี่ หรือว่าชาแนลดีครับ
เอาหมดเลยได้ไหมอะ
<laughs> อ้าว คุณผู้หญิงคนสวยเมื่อกี้นี่เอง ว่าแต่หายดีแล้วเหรอครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ โอ้โห ถึงว่าล่ะ แหม เฮ้ยคุณ เป็นอะไรมากไหมครับ ไปหาหมอไหม
ขอโทษนะคะ พอดีฉันหน้ามืดอะค่ะ
ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไอ้ทุเรศแกจับก้นฉัน แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอีกเหรอ
นี่คุณ มันน่าเกลียดไปไหมเนี่ย ไปจับก้นผู้หญิงที่ไม่รู้จักแบบเนี้ย มันไม่แมนเลยนะคุณ
ก็ผมไม่ได้ตั้งใจ ก็ขอโทษแล้วไง จะเอาอะไรอีก
โอ้โห ถึงว่า เล่นจริง จับจริง ตบจริงซะด้วย แม่ลงทุนน่าดูเลยเนาะ โทรศัพท์ฉันอยู่ไหน เอาคืนมาซะดีๆ
โทรศัพท์อะไร คุณพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
ใช่ โทรศัพท์คุณอะก็ต้องอยู่ที่คุณสิ จะมาอยู่ที่พวกเราได้ไง
เอาคืนมาซะดีๆ แล้วฉันจะไม่เอาเรื่อง
ไม่มี ไม่คืน ไม่ได้อยู่ที่พวกฉันเว้ย ไปกันเถอะ
ตกลงโทรศัพท์ผัวฉันอยู่ไหน
ฉันไม่รู้ ไม่ได้อยู่ที่ฉัน
เอามานี่
นี่คิดว่าขโมยโทรศัพท์คนอื่นไปแล้วจะหนีไปง่ายอย่างนั้นเหรอ นี่ไม่รู้จริงดิ ว่าสมัยนี้เขาติดตามสัญญาณจาก GPS ก็ตามโทรศัพท์เครื่องนั้นได้แล้วอะ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ไปพวกโง่
หน้าตาก็ดี มือเท้าก็อยู่ครบ ทำไมไม่รู้จักทำมาหากินสุจริต อ๋อ หรือว่าอาชีพมิจฉาชีพเนี่ยมันเป็นงานสบาย อยากสบายใช่ไหม คราวนี้ได้สบายสมใจอยากละ ไปนอนกินข้าวแดงในคุก คุณตำรวจครับ หลักฐานแค่นี้พอไหมครับ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ แถมยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดของที่ร้านอาหารอีก รับรองดิ้นไม่หลุดแน่นอนครับ ถ้างั้นผมขอนำตัวผู้ต้องหาไปลงบันทึกการจับกุมก่อนแล้วกันนะครับ สารวัตร
ฮะ สารวัตร
สารวัตร
หมวดเพชรจานะ คุมตัวลงพัก
เอ้ยนี่
ไป
เอ้ย
ไป เดินไปดีดิ
ขอบคุณมากนะจ๊ะเมียจ๋าที่ช่วยตามสัญญาณ GPS มือถือพี่จนเจอ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เรื่องแค่นี้เอง หนูเก่งไหมคะ
เก่งมาก เมียพี่เนี่ยนะ ทั้งสวยทั้งเก่ง แถมฉลาดอีกต่างหาก งั้น เดี๋ยวนี้พี่พาไปกินชาบู โอเคปะ
โอเคค่ะ
เรารีบไปกันดีกว่า
บาย
ทำอะไรอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น โลกมันเปลี่ยนไป เทคโนโลยีก็เปลี่ยนตาม ยังไงก็ไม่มีทางรอดพ้นสายตาจากเทคโนโลยี